ตอนนี้นะคะเราก็ได้ลงมาจากดอยปุยกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาก
พูดอะไร
นาทีนี้ระทึกมาก
ต่อไปลงรอยสุเทพเดียว
ตอน โอ้ยอย่าไปอู้ มันน่ากลัวมากค่ะเราดูมันขี่ดูมันขี่
หนาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า ต้องว่าววะเดี๋ยวมาเดี๋ยวนะโอ้ย โอ้โหรถ ซอฟเปอร์เฮ้ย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  โค้งนี่อันตราย โอ้ ป๊อป ป๊อปป๊อปไปก่อนตัวป๊อปเอ็นดูเตอร์อ้ายหัวใจจะวายแล้ว
สนุกเลยอ่ะ
สนุกตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยห้ามอยู่กลางเล่นมันแบบนี้ ป๊อปป๊อปโค้งเนี่ยโค้งเนี่ยป๊อป เฮ้ยน่ากลัวมาก ระวังระวัง ใหญ่
อ๋อ
เฮ้ย แต่เดี๋ยวต่อละ เฮ้ยน่ากลัว
อันนี้ไม่กรอบแท้เลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบาๆมันเป็นโรดแล้ว ป๊อบอ่ะ ป๊อบ โอ้ยใส่บดี
ก่อนละ
ระวังรถสวนมาเนอะ ตอนนี้เราลงมาถึงดอยสุเทพแล้วค่ะ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมาก
ละละไอ้นั่นมันมีไหนอ่ะ
อ้าวตั้มกับพี่มิ้นหาย เฮ้ยเฮ้ยก้อยๆป๊อบโก้งเนี่ยน่ากลัว อืมครอบอย่างเดียวปฏิบัติตัวเองเฮ้ยป๊อบป๊อบ เป็นแบบโค้งที่น่ากลัวมากตรงนี้
เนี่ยตอนลงอ่ะ
คุณจะรู้อะไรไหมว่ามันน่ากลัวมาก
อ๋อตั้มเขามีไหนเนี่ย
เขาอยู่ที่น้ำตกหรือเปล่า เขาลงหลุมไปละ ดูแลดูแลดูแล
เนี่ยเราได้เปรียบแล้วเนี่ย
เฮ้ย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  ป๊อปป๊อป น่ากลัวมาก โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เป็นไงล่ะครับความรู้สึกของคุณ โอ๊ย
ไอ้รถที่เราอย่างจรวด
โอ๊ยท้องว่ะจะตายแล้ว
รถคันไหน คันไหน
เนี่ยดิ
โอ้คันนั้นไอเนี้ยเฟิร์นกี้หลังอย่างเดียวอ่ะอ่ะ
เร็วๆไปไป
ก็ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็วๆเนี่ย มันจะมีน้ำตกตรงไหนที่เขา
นี่นี่
เดี๋ยวไปยูรถไป ถ่ายวิดีโอไว้เหรอ
แล้วรถงานลงโคตรรวยอ่ะนะ
ตอนนี้เรามาถึงอันนี้แล้วนะเนี่ยเนี่ยดอยสุเทพ
มาแล้วขอตัวอย่างที่ตามชาติรถกันลงดับเครื่องลง
ก็เนี่ยโคตรสลุยเลย
อันนี้จะลุยมาได้เฟิร์น
น่ากลัว โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
แต่แต่แต่ถามว่าถ้าจะฉลุยแบบตั้มอ่ะฉลุยมาได้เพราะเบรกมันดี ถ้าเบรกดีอ่ะ
ป๊อป
ถ้าเปิ้ลเอารถเรียบร้อยเปิ้ลมาน่ะไอ้ตั้มอาจจะสู้กับเบรกได้
ทำไมตั้ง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  ไปไป
เพราะเปลี่ยนเบรก
ไปไปไปไหน